โอ้โห
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพาลุยดักหนูแล้วครับ วันนี้ปรับแผนใหม่ใช้กับดักฟ้าผ่าครับ สี่หลัง เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันว่าจะพอได้ตำน้ำพริกไหมครับ มีรอยมาเดินอยู่ครับ โอ้นี่เจอรูหนึ่งแล้วครับ โอ้ รูสวยเลย คุยใหม่ๆเลยครับ จะดักแบบไหนแค่นั้นเอง รูแบบนี้ถ้าเป็นกับ วงเดือนดักง่ายครับ ดักปากรูนี่ก็เสร็จละ วันนี้ลุงเนตรลองใช้กับฟ้าผ่าครับ เดี๋ยวหาทางมันดีกว่า ดักตามทาง เดี๋ยวดักตรงนี้ครับ ดักตามทางมันเนี่ยครับ จะหมานหรือเปล่า เรียบร้อยครับ ตรงนี้หลังนึงครับ โอ้ย รอยมันกัด กินรากไม้ครับ ดูขี้มันนะครับเนี่ย เดี๋ยวหาดักตามทางมาดีกว่า โอ้ มีหรือเปล่าเนี่ย ทางเดินลื่นเลยครับ โอ้ นี่ครับ ทางลื่นเลย เอาตรงนี้หลังดีกว่า เรียบร้อยครับ นี่ก็รูเลื่อมเลยครับ นี่น่าจะรูออกมัน น่ามีตัวนะครับ จากตรงนี้หลังครับปากรูนี่เลย หลังสุดท้ายครับ ดักปากรูนี่เลย ติดไม่ติดก็ว่ากันที รูเลื่อมดีจังเลย หายากครับหนูพลุงเนตร ขอแค่ได้ตัวสองตัวก็โอเคละ เอา คืนนี้ก็ไม่รู้ด้วยกันนะครับ ลุงเนตรดักกับฟ้าผ่าเสร็จแล้วนะครับ ตะวันก็ใกล้จะตกดินละ มาซะเย็นเลยครับเดี๋ยวมารู้ด้วยกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่า กับดักฟ้าผ่าครับลุงเนตรกลับบ้านก่อน ครับในเวลายามหนูแล้วครับ ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มครึ่งกว่าละ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันว่า ดักกับฟ้าผ่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าครับ กับสี่หลังเองครับได้ตัวถือว่าหมานเลยถ้าไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะครับ หนูหายาก ลุ้นหลังแรกครับ ลุงเนตรดักกับฟ้าผ่า สี่หลังเอง ได้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะครับ หนูหายากมาก หาอยู่หากินแบบลุงเนตร ก็หมานบ้างไม่หมานบ้างอะครับ เดี๋ยวเราลุ้นหลังแรกด้วยกันทำงานหรือเปล่ากับดัก ไม่ทำงานครับ ยังไม่ทำงานเลย พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันอีกที ดูหลังที่สองครับ หลังแรกแห้ว <laughs> หลังที่สองทำงานหรือเปล่า โอ้หลังที่สองก็ไม่ลั่นครับ อยู่ยังเก่า กับดักสี่หลังวันนี้น่าจะแห้วซะละมั้ง พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันอีกทีครับ รุ่นหลังที่สามครับ กินแห้วหรือเปล่าคืนนี้ โอ้ไม่ทำงานครับ อยู่เหมือนเดิม หืม โอ้ยไม่ใช่ครับ กลับทำไมขึ้นมาแบบนี้ เลื่อนขึ้นมาแบบนี้เลยครับ โอ้โห ทำไมเป็นแบบนี้ เอาแล้วครับยุ่งละ โอ้ ไม่ลั่นครับ ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่ ดูหลังสุดท้ายครับหลังที่สี่ เหี่ยวหมดแล้วครับสามหลัง ถ้าหลังที่สี่ไม่เหี่ยวก็ ถ้าหลังที่สี่ไม่ติดก็เหี่ยวครับคืนนี้ โอ้หลังที่สี่ก็ไม่ออกมาครับ ไม่ลั่นครับ เหี่ยวครับเหี่ยวคืนนี้ พรุ่งนี้เช้าก็ว่ากันอีกทีครับลุ้นอีกที ครับ คืนนี้แห้วครับ ไม่ได้สักตัวเลย ดักกับฟ้าผ่าสี่หลังครับพรุ่งนี้เช้าค่อยลุ้นกันอีกที ลุงเนตรกลับบ้านก่อนนะครับพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นด้วยกันว่าจะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่าคืนนี้แห้วครับ อ้าวรถจะไม่กลับบ้านอีกแล้วมั้ง สวัสดียามเช้าครับ เดี๋ยวเราไปยามหนูด้วยกันกับฟ้าผ่าสี่หลัง จะได้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ หลังจากเมื่อคืนแห้วครับ เราไปลุ้นด้วยกันนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ พระอาทิตย์ก็ขึ้นสูงละ ลุงเนตรตื่นสายตลอดนะครับ เดี๋ยวไปดูซิว่า จะได้หนูหรือเปล่า <laughs> จะพอได้ตำน้ำพริกไหมครับ ไม่ทำงานครับ โอ้หลังที่สองก็ไม่ทำงานครับ หมดตัวหรือเปล่า หลังที่สามทำงานหรือเปล่า โอ้โห <laughs> เรียบร้อย โอ้โห นี่ครับ โอ้ยยังไม่ตายเลย โคตรใหญ่เลยครับ กับฟ้าผ่า ลุงแน่ก็นึกว่าไม่ได้ตัว โอ้โห โหใหญ่จริงๆนะครับ มานครับมาน พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ นึกว่าจะแห้ว <laughs> โอ้ดักกับสีหลังครับได้โคตรหนูเลย โอ้โหตัวใหญ่เลยครับนึกว่าตัวเล็ก นึกว่าจะแห้วแล้วครับ พอได้ตำน้ำพริกแล้ว เดี๋ยวไปดูอีกหลังครับหลังสุดท้าย จะทำงานหรือเปล่า วันนี้ถือว่าไม่แห้วแล้วครับ โคตรใหญ่เลย ดูหลังสุดท้ายครับ ทำงานหรือเปล่า โอ้ไม่ทำงานครับ ไม่ทำงาน ครับ ดักหนูวันนี้ ด้วยกับดักฟ้าผ่าสี่หลัง ถือว่าไม่แห้วครับ ได้ตัวใหญ่เลยตัวหนึ่งพอได้ตำน้ำพริกครับหนูที่บ้านลุงเนตรหายากมากกว่าจะหาได้แต่ละตัว ต้องเดินหาหมายเป็นครึ่งวันโน่นแหละครับอย่างดีที่ได้ตัวครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่อีกแล้วครับ ลาบปากครับลาบปาก ถือว่าไม่แห้วครับกลับบ้าน